กลับมาช่วงนี้นะครับมาดูกรณีการฮั้วเลือกสวตอนนี้คดีก็มีความคืบหน้าไปมากนะ DSI ก็ดูเรื่องของฟอกเงินกับอังยีถูกไหมฮะ
ค่ะ อา
แต่ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมามีหนังสือลับด่วนที่สุดมาจากทางผู้ว่าอำนาจเจริญ
ค่ะ
ส่งไปยังปลัดมหาดไทยบอกว่ามีผู้มาร้องเรียนเป็นอดีตผู้สมัครสวนะครับบอกว่ามีกลุ่มคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
อืม
DSI มาข่มขู่
อืม
บอกว่าให้รับสารภาพว่ามีการฮั้วเลือกสว
ค่ะ
นี่พอมีหนังสือฉบับนี้ออกมาเนี่ยหลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะ
อ้อ
ว่า DSI จริงหรือเปล่า
พอท่านส่งไปถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะบอกมากัน3คนมีการถอดปลั๊กเอากล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็มีการระบุถึงแบบนี้นะคะเรื่องนี้ก็ร้อนไปที่ต้นสังกัดไม่ว่าจะทั้งกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงยุติธรรมเองด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ใช่นะครับเพราะว่าหลายคนก็มีการวิเคราะห์ต่อได้ว่าเอ๊ะหรือนี่จะเป็นขบวนการดิสเครดิตหรือไม่ยังไง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราคงต้องไปฟังทางด้านของ DSI นะว่าท่านจะพูดถึงเรื่องนี้ไงครับทางด้านของ
อืม ค่ะ
พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษก DSI เนี่ยท่านก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการข่มขู่นะเอาฟังช่วงแรกก่อนนะครับ
อืม
มีการแสดงตนแล้วนะครับ
แล้วการสอบสวนปากคำสรุปว่าได้สอบไหมคะเขายินยอมให้สอบ
เท่าที่คุยกันเนี่ยเหมือนไม่ได้สมัครใจนะครับตอนหลัง ก็ไม่ได้บันทึกปากคำไว้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคงจะมีการชี้แจงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนว่าในการปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเราเนี่ยไม่ได้เป็นการแต่งเครื่องแบบทุกกรณีอย่างที่ท่านอธิบดีได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราไปปฏิบัติการในการตรวจค้นการจับกลุ่มอันนี้จะมีการแต่งเครื่องแบบนะครับแต่กรณีไปสอบสวนพยานเนี่ยเนื่องจากมีการประสานพยานก่อนแล้วนะครับมีการแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องโต้แย้งอะไรนะครับ
ท่านโฆษก
อืม
DSI ท่านก็ยืนยันนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
DSI 3 นายลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลเรื่องของคดีฮั้วสวในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญจริงนะครับยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงแล้วท่านก็บอกว่าสอบถามไปยังตัวเจ้าหน้าที่แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกกลับมาบอกว่าก็มีการนัดหมายสอบปากคำตัวพยานเพื่อขยายผลในคดีแล้วก็มีการแสดงตนตามกฎหมายทำการซักถามพยานยืนยันว่าไม่มีการข่มขู่หรือประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองไม่ได้มีการบันทึกภาพขณะที่ปฏิบัติภารกิจนะครับ ในส่วนประเด็นของเรื่องการใส่ชุดนอกเนี่ย
อืม
ท่านโฆษกก็บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามของ
ค่ะ
DSI ไม่ได้แต่งตัวเครื่องแบบในทุกกรณีนะครับถ้าหากว่ากรณีที่เป็นทางการน่ะอันนั้นจะแต่งตัวเป็นชุดเครื่องแบบไปแต่นี่แค่ไปสอบถามข้อมูลน่ะ
อ้อ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดเครื่องแบบไปเพราะนัดหมายกันแล้วนะครับคราวนี้ถามว่าแล้วทาง DSI เนี่ยต้องเรียกพยานเข้ามาให้ข้อมูลหรือไม่ท่านวรนันท์ก็บอกว่าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับเนื่องจากตัวพยานให้การพาดพิงมาถึงก็ต้องมีการสอบสวนต่อและต้องไปดูรายละเอียดข้อเท็จจริงนะครับว่ามีข้อคลาดเคลื่อนตรงไหนยังไงส่วนพยานที่กล่าวอ้างว่าถูกข่มขู่จะนำพยานหลักฐานอะไรมาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเอาฟังอีกช่วงนะครับ
ต้องเรียนอันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของบุคคลแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยที่รับรายงานมาก็เป็นอย่างที่เรียนไปนะครับว่าเป็นเรื่องการทำหน้าที่ปกติเท่านั้นเองนะครับ
ยืนยันไม่ได้มีการข่มขู่
ใช่ครับครับ
ส่วนกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจะสามารถทำรายงานตรงถึงกระทรวงมหาดไทยได้เลยไหมท่านโฆษก DSI ก็บอกว่าเป็นเรื่องกระบวนการภายในของกระทรวงมหาดไทยตนเองก็ตอบแทนไม่ได้นะครับและส่วนตัวไม่คิดว่าเป็นการสกัดการทำงานของ DSI หรือ Discredit มองว่าเป็นการรายงานตามหน้าที่แต่ข้อเท็จจริงอาจจะคลาดเคลื่อนกันอยู่บ้างแล้วก็ตอนนี้บอกว่า DSI กำลังประชุมความคืบหน้าคดีฮั้วสวอยู่ซึ่งหลังจากประชุมเสร็จนะครับจะมีการแถลงข่าวในภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาดูในมุมของสวกันบ้างนะคะ ล่าสุดคุณอลงกรณ์วรกีสมาชิกวุฒิสภาท่านก็พูดถึงเรื่องของความกังวลใจกรณีที่ DSI เตรียมจะยื่นแจ้งข้อกล่าวหาคดีฮั้วสวในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้บอกว่ายื่นก็ยื่น แต่คำถามที่น่าสนใจคือมีอำนาจหรือไม่ ถ้ามีหนังสือเชิญมาก็เป็นสิทธิที่ว่ากันไปจะไปหรือว่าไม่ไป แต่กล้ามีหมายจับ มีหมายขัง มีหมายค้นหรือไม่ เพราะว่าเท่าที่เช็คข้อมูลมาที่เขาไปยื่นกับศาลไม่มีผู้พิพากษาคนไหนเซ็นเลยค่ะ เมื่อถามว่าทาง DSI เป็นคนยื่นให้กกต.ยื่นฟ้องศาลฎีกา เพราะว่าไปพบเส้นเงิน 500 ล้านบาท คุณอลงกรณ์บอกว่าถ้ามีก็เป็นอำนาจของกกต.ที่จะยื่นฟ้องหรือไม่ คุณอลงกฎนะคะ
ครับ
ว่าถ้ามีก็เป็นอำนาจของกกต.ที่จะยื่นฟ้องหรือไม่ เช่น หากพบว่าน้องตบหน้าเมื่อวานแล้วไปแจ้งความ แต่ตำรวจจะฟ้องหรือว่าไม่ก็เป็นเรื่องของตำรวจ แต่ว่าตนยื่นฟ้องแล้ว ดังนั้นเรื่องของเส้นเงินเป็นสิทธิ์ของ DSI ที่จะยื่นกกต.แต่กกต.จะส่งหรือไม่เป็นเรื่องของกกต.และอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเขาหรือไม่ค่ะ
คือก็ยื่นก็ยื่นแต่ถามคำถามน่าสนใจคือมีอำนาจหรือเปล่า คำถามคือเขาอาจจะมีหนังสือเชิญมาใช่ไหมฮะถ้าเชิญมาก็เป็นเสียงผมว่าผมจะไปไม่ไปใช่ไหมฮะแต่มีกล้ามีหมายหรือเปล่า มีหมายจับ มีหมายขังมีหมายค้นหรือเปล่ากล้ามีหมายไหมที่ผมเช็คข้อมูลมาไปที่เขาไปยื่นกับศาลนะท่าน ไม่มีผู้พิพากษาคนไหนเซ็นเลย DSI เป็นแค่หน่วยงานที่ตั้งตามพรบ แต่ผมเป็นวุฒิสมาชิก ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ ถ้าพูดตามตรงผมศักดิ์สูงกว่าผมสูงไม่มายุ่งกับข้างล่างครับ
โอ้ท่านพูดถึงว่าท่านเป็นวุฒิสภามีศักดิ์สูงกว่าทาง
นี่ ครับ
DSI นี่
คนละชั้นกันใช่ไหม
โอ้โห
จะไม่ลงมายุ่งกันแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ทางด้านของสวอลงกฎเองก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องของคดีฮั้วเลือกสวเนี่ยก็ยึดตามกฎหมายถ้ากฎหมายว่าไม่ผิดก็ไม่ผิดแต่ถ้ากฎหมายว่าผิดก็ต้องผิดนะครับเพราะกฎหมายเป็นหลักสำคัญในการทำงานของวุฒิสมาชิกคราวนี้นักข่าวก็ถามย้ำนะครับว่าถ้าที่สุดแล้วกกต.ยื่นศาลฎีกาแล้วทำให้กระบวนการเลือกสวที่ผ่านมาเป็นโมฆะ ทางคุณอลงกตก็บอกว่าก็ต้องว่าไปตามคำพิพากษาของศาลแต่ตอนนี้เนี่ยคำพิพากษายังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นถ้าออกมาค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้ยังตอบไม่ได้เรื่องยังไม่เกิดเอาวันนี้ให้รอดก่อน
นะคะ
ท่านบอกแบบนี้นะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง DSI ก็บอกเขาส่งข้อมูลในการวิเคราะห์ปมการเลือกฮั้วสวเนี่ยนะคะปี 67 คือให้กับทางกกต.แล้วด้วยนะคะแล้วก็ชี้แนะบอกว่าทางกกต.เนี่ยสามารถที่จะไปยื่นศาลฎีกาได้ด้วยนะคะ